สวัสดีครับ สวัสดีเช้า วันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง เวลาตอนนี้ ศูนย์เจ็ดสามศูนย์ น ครับผม อ่ะ เล่นลูกกลิ้งวันนี้ผมจะมาเล่นตัว roller ล้อใหญ่นะครับ ล้อใหญ่ แล้วก็ลูกกลิ้งหน้ากว้างนิดนึงครับ อ่า นะครับผม หน้าประมาณนี้ครับ หก นิ้ว แปด นิ้ว อะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ย นะครับ อ่ะ เริ่มครับ ตัวนี้จะ เล่นง่ายหน่อย เพราะว่ามันเป็น ลูกกลิ้งที่หน้ากว้าง แล้วก็ หน้ามัน หน้ามันกว้าง แล้วก็มันก็ เป็นลูกกลิ้งที่ไหลลื่นดีนะครับผม น่าสนใจดีเหมือนกันครับ ตัวนี้ครับ อ่ะ ครับเริ่มครับ อ่า นะครับ ลูกกลิ้ง ล้อใหญ่นี่ครับ เวลาเล่นส่วนตัวผมนะครับ เล่าสู่กันฟังนะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยจะปวดเอว ทำไมถึงว่าปวดเอว เหตุผลก็คือว่า เวลาที่เราทิ้งตัวลงไปดูนะครับ ทิ้งตัวลงไปอย่างนี้ เพราะล้อมันใหญ่นะครับ นึกออกไหมครับ แล้วเอวเราจะทิ้งมันจะเป็นอย่างนี้ครับ หลังเราจะแอนลงไป มันจะแอนลงไปอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นปุ๊บเราพยายามทำตัวโก่งๆดันๆตัวเองไว้หน่อยนิดหนึ่งครับ พยายามอย่าทิ้งทิ้งหลังให้มันแอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พอเล่นไปสักระยะหนึ่ง หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง พอเรารู้สึกเหนื่อยปุ๊บ หลังเราก็จะแอนลงแอนลงมันก็ทำให้เราปวดนะครับ ฉะนั้นปุ๊บอย่างที่ผมบอกเป็นประจำว่า ทำเท่าที่เราทำได้ทำเท่าที่เราทำไหว รู้สึกเหนื่อยหยุดแล้วก็ไปต่อยกหนึ่งครับ นั่นแหละครับผมนะครับ เล่นทุกวัน เล่นเป็นประจำ แล้วคุณจะเห็นความแตกต่างครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ